สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ปรับตัวลดลงมาบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ท่ามกลางตลาดโดยทั่วไปยังให้ยังคงความกังวลเกี่ยวกับรัสเซียและยูเครนที่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการเจรจาสันติภาพได้ นอกจากนี้รัสเซียก็ยังมีการรุกรานยูเครน อย่างต่อเนื่อง รวมถึงนาโต้และสหรัฐยังมี มาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียมากขึ้น ภาพรวมราคาทองคำดีดกลับขึ้นมาขานรับประเด็นข่าวความตึงเครียดในยูเครน และความตึงเครียดเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจจากสภาวะเงินเฟ้อ ด้านกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ซื้อเข้า สี่จุดศูนย์หก ตัน ปัจจุบันถือครองที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ดจุดหกหก ตัน ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเช้านี้อยู่ที่ สองจุดสามสองแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เช้านี้อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดแปด จุด โดยดัชนีดอลลาร์ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องจาก เก้าสิบแปดจุดห้า จุด มาที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดแปด จุด ฉุดให้ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบสามจุดหกห้า บาทต่อดอลลาร์อีกครั้ง ดังนี้ ดังนั้นจะเห็นได้ถึงการแกว่งตัวของทองคำและค่าเงินบาทจากดัชนีดอลลาร์ที่แกว่ง ซึ่งทำให้ราคาทองคำไทยมีการเหวี่ยงค่อนข้างมาก เนื่องจากค่าเงินบาทแกว่งตัว วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำผันผวนค่อนข้างมาก โดยราคาทองคำเริ่มกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยในระยะสั้นอีกครั้ง หลังจากที่ร่วงหลุดลงไป ทั้งนี้ราคาทองคำจะมีแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวในกรอบแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญสำหรับกลยุทธ์แนะนำเล่นการตามแกว่งตัวของตลาดในกรอบ ยังมีความผันผวนไม่แน่นอนอยู่สูง สำหรับ Gold Comex และ Gold Life Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ด้านราคาทองคำไทยน่าจะเปิดปรับขึ้น สามร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ